นี่เกียร์หนึ่งรอบเบาๆครับน่าจะประมาณพัน สองพันสามครับ นะฮะ control มันไม่ มัน มันไม่ถนัดนะครับ control ข้อเสียนะครับ ของ เอ็ม ยู ห้า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคานัน Channel นะฮะ ผมดีใจมากๆนะที่ท่านเข้ามาชมอีกทีหนึ่งผมครับ สำหรับคลิปนี้ฮะ ออกงานคู่อีกเช่นเดิมครับ กับเจ้าตัว เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะฮะ อันนี้มาหั่นตออ้อยครับ กะว่าจะปลูกมันต้นฝนเนี่ยฮะแต่ว่าอะไรฮะ เจ้าของเดิมคนที่เช่ายังไม่เอาออกเลยครับอ้อยนะฮะกะว่าจะปลูกต้นฝนนะครับโอ้โห ไม่ได้นะฮะแบบนี้ ผมก็บอกนะครับว่าให้เวลาอีกแค่สองวันนะครับ อ้อยไม่เยอะครับไม่ถึงห้าร้อยกิโลครับเนี่ยผมดูแล้วฮะ ก็มาออก มาเอาออกให้กัน นะครับ อันนี้กับเจ้าตัว เอ็ม ยู เนี่ยฮะ กับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ครับ อันนี้น่าจะได้หั่นทีละสามผานนะฮะสามใบ ค่อนข้างที่จะ ดินแข็งด้วยนะครับ ฮุดไว้รอบแรกครับรอฝนฮะ ส่วนนี้ มาดูตัวการทำงานของ เอ็ม ยู กันแล้วกันนะครับเพราะว่า อันนี้ตั้งผานหั่นทีละ รอบจัดครับ ถือว่าโอเคเลยนะฮะทำงานเร็ว นี่เกียร์หนึ่งรอบเบาๆครับน่าจะประมาณพัน สองพันสามครับ วิ่งเร็วนะฮะ รอบ เร็วกว่า เอ็ม แปดห้า อีกนะครับ จากที่ผมลองขับดู ต้องเผาก่อนนะครับ ว่า เอาแต่หมองนี้ก่อนได้ เอาแต่หมองเขาไทยได้ก่อน ซุปนี่ให้เขาจะเอาออกเขาจังเผา เอาแต่ซ้ำเฮาไถได้ก่อน เอาแต่ซ้ำเฮาไถได้ก่อน ซุมนี้เดี๋ยวเฮาจังเผาให้เขาเจ้ามาเอาอ้อยให้เขาเจ้าบ่เอาเฮาก็ตัด ตัดไปปลูก นี่นี่เอาแต่ซ้ำที่เฮาเฮ็ดได้ก่อนเดี๋ยวผมกาแฟเดี๋ยวมาบ่ สิบ่แล่นเข้าป่าอ้อยเขาบ่
เขาใส่เขานี่วะ
แม่น อ๋อบ่เผาห่านแหละแม่มันจะได้มาไถอีกดอก นำเลย ไปประมาณ กินสามผานพอครับทีละครึ่งร่อง ฝุ่น สรุปเลยนะฮะ ดินก็ชุ่มดีนะครับด้านล่างก็ว่าจะปลูกมัน เนื้อที่หกไร่ครับ แต่ว่า เจ้าของที่ผู้ใหญ่บ้านนะครับแกให้ เอายางออกให้แกประมาณผมตีสองไร่ครับ ก็ต้นยางเป็นของเราครับกับยูคาประมาณห้าหกต้นนะฮะ ต้องหาที่ขาย รู้สึกจะเป็น ห้ามห้าม <laughs> ห้ามห้ามภาษาอีสานก็นี่นะฮะ ไม่เสมอกันนะครับ ก็ทำงานได้เร็วครับเร็วจริงๆนะครับโอ้โหห้าเจ็ดนะครับต้องบอกไว้เลยนะฮะ จากการใช้งานนะครับ ยันมา เอ็ม อา ไปเอ็ม ก็ไม่สู้นะครับ ขนาด ว าย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ ก็ แรงสุดไม่เยอะเท่านี้นะฮะ อะไรครับ อันนี้คิดว่าน่าจะได้เปรียบที่ว่ามีเบียด แต่ว่ารอบของเขาจัดจริงนะครับ ตัวนี้ รอบเร็วนะฮะ ก็ เครื่องน่าจะเครื่อง ตัวเดียวกันกับสี่สิบเก้าหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจน่าจะ อันนี้ไม่ได้ศึกษานะฮะ ผู้รู้ก็ คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ นะฮะ รอบเบาๆนะครับ นะฮะ เอาประมาณนี้ครับใกล้ถึง คิว แปดห้าแล้วนะครับ อันนี้ก็ <laughs> ปัญหาก็อยู่ที่หางไถแล้วนะครับณตอนนี้ ซี เอ็ม ที เริ่มจะไม่เป็น ซี เอ็ม ที แล้วนะครับ กลายเป็นลูกผสมไปแล้วนะฮะณตอนนี้ อยากได้ของใครให้ดีครับตอนนี้ก็ กำลังมองหาอยู่นะครับพานใหม่ของมือสอง อันนี้ก็ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ครับ มา ดูครับความเร็วนะครับ อันนี้รอบเบาๆนะฮะเนี่ย กินสี่พันครับ พันนะฮะ นะครับตัดคลิปมาที่ งานนั้นนะครับไถก็เรียบร้อยนะฮะเมื่อสักครู่ อันนี้เรามา เนื้อที่ได้หกไร่ครับก็ไร่ละหนึ่งพันห้าร้อยนะฮะส่วนอันนี้ก็ เป็นงานดัน อ่า ดันหญ้าเครือนะครับ ก็จะไถใส่กันนะฮะ คน อันนี้เกียร์หนึ่งนะฮะ โอ้โหแปดห้านี่ยังแบบ แรงหมดนะครับ อันนี้ห้าเจ็ดก็ โศกได้นะนะ มันเป็นโศก แต่ว่า control ของเขาเนี่ย control เขาเนี่ย โอ้ยบักสูงเลยล่ะ เอาตู้ๆไปนี่แหละครับ control เขาแต่ว่า control เขามัน บังคับยากนะครับอยู่ด้านในนะฮะ ไปดันดินหน้านะฮะ เสียงนิ่มนะครับ ห้าเจ็ด ก็เดิมครับ สี่เก้ายังเสียงค่อนข้างลั่นกว่านี้นะฮะ เสียงคล้ายๆรถ ใหญ่เลยนะครับ เอามานี่ก่อนครับ มองมองทางพุ่นเขายังเอามาพี่ แปดห้าตกกับแปงนะฮะ <laughs> ช่วงนี้ เดี๋ยวได้ผันใหม่ก่อนครับ เบาๆนะเสียง นิ่มมากเลยนะครับ เสียงยังเสียงอ่ะ คล้ายๆ รุ่น แอล ห้าสิบ นะครับ ยังเป็นสเต็ปเสียงคล้ายๆเดิมนะครับ ขนาดมีโบนะฮะ นะฮะ control มันไม่ มัน มันไม่ถนัดนะครับ control ข้อเสียนะครับ ของ เอ็ม ยู ห้า นี่ก็จะเก็บมานะครับ แล้วก็ไถเลย น่าจะได้อีกสักไร่นะฮะ เป็นดินทรายนะครับ ส่วนนี้ ถ้าแบบดันงานหนักจริงๆก็น่าจะได้ใช้โลครับ อันนี้ไฮหนึ่ง แบบงานเบาๆฮะ แค่หญ้า มา โอเคครับ เดี๋ยวขอผมขออนุญาตนะไปช่วยกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะค่ำซะก่อนนะฮะ โอเคฮะ ก็จะประมาณนี้ครับ พอหอมปากหอมคอนะครับ เดี๋ยว ไม่มี อีกคันหนึ่งไม่มีใครขับนะครับ เดี๋ยว ผมขออนุญาตขับเองก็แล้วกัน โอเคครับ ยังไงคลิปนี้นะ ขออนุญาตลาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ส่วนผมก็ ไปลุย เอ็ม แปดห้า นะฮะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ฮะ คลิปนี้ขออนุญาตลาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ